เอ้าหวัดดีเพื่อน
แกเข้าใจไหม
ฮ่าฮ่าฉันจะฆ่าวันนี้ไอ้เจแมนถวยแตก
ฮะ ฉันรู้นะ
แกทำไมถึงแกต้องมาแพ้สงครามตอนนี้ด้วย
ว่า ไอ้พวกคาเมล่าแมนมันมี2 ต่อ 2นี่นะ
แกแค่เนี้ยมันก็ทำจัดการไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อะไรฮะ อะไรอ่ะ
ไอ้พวกเศษขวะ
กล้าดีมากจังเลยไอ้ลูกเต๋าอึดอ่ะ
ฉันกล้าดีอยู่แล้ว ฮ่า
อ้ออย่านะ
ฉันจะแก้เองไอ้พวกมันเสียภาษา อ้าเจ็บนะเว้ย
โอ้ยลูกแกไอ้ประสิทธิ์ใส่อย่ามาลูกกับผลงานนะเว้ย
เออ กูจะไม่ยิง
ถ้าไม่อยากตายก็ใส่หัวไปซะ
ก็ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวกูจะไปอัปเดตใหม่เดี๋ยวกูจะซัดหัวมึง
ขอบคุณด็อกเตอร์สเตนส์
ฮ่า ขอบใจมากเลย
ไม่เป็นไรครับนายท่าน
โอ้พวกเราแย่แล้วพวกเราแย่แล้ว
น้อยน้อย หน้าประไส
พวกเราลาก่อนนะเพื่อนเออบ๊ายบาย
พวกเรา ไม่นะ มันจะรู้แผนการเราแน่นอน
สัญญาณหาฝ่ายแล้วฮะเฟอร์โอ้พี่ใหญ่ โอ้ เดี๋ยวฉันจะไปจัดการมันเอง